สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว RC100 กันนะครับ จากที่ห่างหายไปนานไม่ได้รีวิวนานครับ ดูนะครับ ขอบล้อก็จะเป็นทั่วไปครับ ซื้อมาคู่ละ 500 ดุมดำหน้าก็เจาะเองครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ครับ เบาะก็จะเป็นเบาะเอกนะครับ โช้คหลังก็ SPN 280 อาร์มย่นเป็นของเวฟ100ตัวเก่านะครับ ท่อผ่าก็ M Speed เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องของเวฟ110ตัวคาบูนะครับ ตัวเก่า คาบูก็จะเป็นคาบูเด็ด นี่ครับ ขออภัยด้วยนะครับ รีวิวไม่เก่ง มีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ